วันนี้มามาทำอะไรบ้างนะคะ
วันนี้มาเรียนร้องเพลง เสร็จแล้วก็หิวข้าว
ก็เลยมากิน
ก็มากินอะไรนะคะ
บาร์บีคิวพลาซ่า
อ๋อ บาร์บีคิวพลาซ่า ไม่เคย ไม่เคยกิน ไม่เคยกินนี่เป็นครั้งแรกของของหนูเลยนะคะเนี่ย
อยู่ลาวกินแต่อะไรคะ
เป็นครั้งแรก ก็เคยเคยกินแต่หมูกระทะธรรมดา ตามร้านธรรมดา เคยกินแต่แบบนั้น ทีนี้ก็จะมาลองดูว่ามันต่างกับหมูกระทะยังไง มันต่างจากหมูกระทะที่หนูเคยกิน ไม่เชื่อหรอ
เป็นไงกินบาร์บีคิวครั้งแรกครับ
อร่อยค่ะ รสชาติต่างกับ ร้านหมูกระทะธรรมดาต่างต่างค่ะต่าง รู้แล้วว่ามันต่าง
โอ้ถ้ามีตังค์อ่ะ จะพาอันนี้มันแพงกว่าหมูกระทะทั่วๆไป ถ้ามีตังค์อยากจะพาใครมากิน
อยากจะพาแม่ พาน้อง
แม่ น้อง
แม่ที่ลาว
อ๋อแม่ที่ลาว
พาแม่ที่ลาว พาน้อง พาหลานมากิน
อ๋อ
ว่ามันแตกต่าง ที่จริงมันก็ อืม ถ้าแบบ เออ ถ้าแบบไม่มีไม่มีตังค์มากกินหมูกระทะธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าแบบมีตังค์นะ มีตังค์เยอะๆ ไม่ไม่เยอะก็พามาได้เหมือนกัน
มี
มีตังค์ก่อนนะ
ไม่อันนี้มันก็จะแบบอร่อยกว่าหมูกระทะทั่วไปไหม
มาเลี้ยง ใช่ใช่อร่อยกว่า มันอร่อยกว่าหมูกระทะทั่วๆไป
ถ้ามีตังค์แล้วพามากินนะ
แต่ถ้าให้หนูเลือกโดยที่หนูยังไม่ได้ลองนะคะ โดยที่หนูยังไม่ได้เคยลองกินอ่ะ หนูก็จะแบบพาพาพ่อกับแม่ไปกินแบบร้านหมูกระทะธรรมดาที่แบบเออเคยเคยกินหนูหนูเคยกินมาค่ะ แต่ถ้าแบบได้มาลองคือหนูได้มาลองแล้วอ่ะคือแบบแบบนี้มันก็ดีเพราะว่ามันมันมันก็ไม่ร้อน แต่ถ้าเป็นร้านหมูกระทะธรรมดามันก็จะแบบว่ากินไปด้วยร้อนไปด้วยอย่างเงี้ยมันเป็นจะเป็นเตาถ่านค่ะ มันจะเป็นเตาถ่านแล้วมันก็แบบได้ได้กลิ่นอายของเตาถ่านมันก็อร่อยไปอีกแบบนึงแต่มันก็ร้อนแต่แบบเนี้ย มันก็จะมีแอร์มันก็จะอีกแบบนึงแต่ถ้ามันก็แบบว่าแพง ยกระดับขึ้นไปอีก <laughs> แต่มันก็ดีดีอร่อยรสชาติอร่อยอร่อยอร่อยกว่าร้านหมูกระทะธรรมดาเท่าที่หนูกินมานะ อันอันที่เป็นเส้นๆนี้ก็ไม่เคยรู้มาก่อนเพิ่งแบบมาได้มากินแล้วแบบ อาบอกว่านี่มันคืออูด้ง ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมันว่ามัน แต่มันก็อร่อยรสชาติแปลกๆอยู่ ใช่
งานวัดเจนดีใจมาก
ดีใจมาก
ทำไมอ่ะ
ชอบ ชอบไปแบบว่า ไปเที่ยวแบบ เรียนรู้อะไรหลายๆหลายหลายๆอย่างพร้อมกันอะไรแบบเนี้ยไปดูโลกอีกใบหนึ่งแต่เป็นคนชอบอยู่แล้วไปไหนก็แบบบางทีก็แบบไปงานวัดงานนู่นงานนี่ก็จะไปกับพ่อกับแม่ที่อยู่ลาวก็จะไปกับพ่อกับแม่
วันเนี้ยเดี๋ยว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 เอามาพาไปเที่ยวงานวัด แบบทันสมัยแบบ
มันมันเป็นแบบไหนอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้เองเจนบอกว่าจะไปวันไหนใช่ไหม
ไปวันนี้เหรอ
ก็ไปวันนี้แหละ
มันแถวแถวไหนอะ
วันเนี้ยวันเนี้ยมันเรียนร้องเพลงเสร็จใช่ไหม เรียนมาจากมหาลัยไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยมาเรียนร้องเพลงเสร็จร้องเพลงเสร็จแล้วพามากินข้าวมากินบาร์บีคิวครั้งแรกในชีวิต ในชีวิต อีกแล้ว พาไปกินบาร์บีคิวครั้งแรกในชีวิตเลยเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวงานวัดด้วย
แถวแถวนี้
เออแถวๆนี้แหละ พ่อเดี๋ยวก่อนจะกลับบ้านเพราะว่าเมื่อกี้เอาคอมไปซ่อม
มันเหมือนงานวัดที่ที่ต่างจังหวัดไหม
มีชิงช้าสวรรค์ด้วย เคยเห็นชิงช้าสวรรค์ไหมคะ
เออเคยเคยเคยเห็นอยู่ในโทรทัศน์เคยเห็นในทีวีในหนัง
ชิงช้าสวรรค์ที่มันหมุนๆน่ะ อ่ะในลาวไม่เคยมีเหรอ
เคย มีแต่หนูไม่เคยเห็นแต่หนูไม่เคยแบบว่า
ไม่เคยไปไอ้ในงานวัดพระธาตุโพนก็ไม่มีชิงช้าสวรรค์นะคะ
อืม ไม่มีไม่
ไม่มีใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จะพาไปแบบสอยดาวมีป่ะคะจับฉลากสอยดาวที่ที่ลาวเวลางานวัด
แบบไหน
สอยดาวที่จับฉลากแล้วเอาได้หมอนได้อะไรเป็นของรางวัลน่ะ
อ๋อมีค่ะมี
เขาเรียกสอยดาวป่ะคะ
เขาเรียกอะไรอ่ะเรียกจับฉลากรางวัลอะไร
เอาจับฉลากรางวัล
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปแบบมีสับบัวมี ของขายแล้วก็จะมี ชิงช้าสวรรค์
เหมือน เหมือนงานวัดที่ต่างจังหวัด
ใช่คล้ายๆแต่ดูดีกว่าไม่ร้อน ไม่ร้อนไปเลยวันนี้ฝนตกด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปตื่นเต้นใหญ่เลย อยู่ที่งานวัด
น่าจะแพงอยู่เพราะว่า ว่ามันก็เยอะอยู่นะ
อ่ะ
เดี๋ยว
ตรวจสอบรายการทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เจ็ดร้อยสี่สิบสี่สิบหกบาท
เจ็ดร้อยสี่สิบหกบาท
แพง มากแพงอยู่ค่ะ
โอเค ไปเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวงานวัดกัน
แต่วันนี้ก็จะพี่มอก็จะพาไปเที่ยวงานวัดนะคะ หรือว่าความตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่า ว่าหนูก็แบบเคยเคยเที่ยวแต่งานวัดในในอะไรอะ ต่างจังหวัดอะค่ะ
เออ
ต่างจังหวัดก็
เอาผ้าออกไม่ได้ยิน
คือหนูก็เคยเที่ยวแต่แบบ ใน งานวัดแบบต่างจังหวัดอะค่ะแต่อยู่ในเมืองยังไม่เคยว่ามันจะแบบแตกต่างแตกต่างจากจากต่างจังหวัดยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะ
นี่ทางเข้างานวัด
นี่เหรอหมอจริงเหรอ
ซ้ายมือมีป้ายบอกด้วยงานวัดน่ะ นี่นี่มาถ่ายป้ายเลยในงานวัด นี่ไง
จ้างานวัด งานวัดจ้า เที่ยวงานวัดโอ้ก็เป็นงานเป็นการ
เนี่ยไป ไปถ่ายรูป เอาไปยืนตรงกลางหน่อยนะงานวัด เราก็ไปเหยียบตามเขาเออ ดูเขามีภาพตัวอย่างให้ดูด้วยค่ะ นี่ภาพตัวอย่างข้างล่างข้างล่างอะค่ะ ข้างหลังข้างหลังเจนอะ
อันนี้เป็นเป็นภาพสามมิติค่ะ ถ่ายรูปออกมาแบบสวยมาก สวยมากคือแบบ แต่คือหนู
เจนเคยเห็นที่มุกดาหารใช่ไหม
เคยเห็นที่มุกดาหารแต่หนูไม่เคยถ่ายรูป
อืม
เห็นแต่แต่เพื่อนถ่ายว่ามันเป็นภาพสามมิติมันเป็นยังไงถ่ายรูปแล้วแบบเออมาลองจริงๆถ่ายรูปออกมาสวยมาก
มันเหมือนเราไปอยู่กับเขา กับในภาพ
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนเหมือนเราไปอยู่กับเขาเหมือนเหมือนแบบว่า เหมือนคนจริงๆอ่ะแต่ที่จริงมันเป็นแค่รูปภาพ
อืม อืม นี่งานวัด
นี่งานวัดค่ะปลื้มมากดีใจมากเลยงานวัด <laughs> น้ำตาจะไหล
ยังยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวเราไปงานวัดกันต่อ
เออค่ะนี่ก็จะพาไปเที่ยวงานวัดต่อนะคะสินค้าสวรรค์ก็มี
โอเคไปเดินไปทางนี้เลยค่ะ
เอ้า มีมีทางนี้ด้วยเหรอ
ไปค่ะ มันยังไม่หมดงานวัดไงค่ะ
แล้วแล้วเราก็ได้มาถึงงานวัดกันแล้วนะคะ
อันนี้งานวัดตัวจริงแต่เมื่อกี้เราเดินเดินผ่านหน้าประตูเข้า
อันนี้งานวัดจริงๆเหรอคะ
ใช่
นี่จริงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวกำลังจะเดินไปนี่มีมีสอยดาวมีมีมีสอยดาวมีตักไข่
อ๋อต้องใส่แมสก่อนเดี๋ยว สาวน้อยตกน้ำค่ะ สงสารมากเขาเขาหนาวแอร์ เข้าไปดูข้างในก่อนนะคะ มีสินค้า
เจองานวัดจริงๆแล้วเนี่ย เนี่ยงานวัดจริงๆ
มีข้าวหลามด้วย เหมือนงานวัดที่บ้านหนูเลย มีบังข้าวหลาม มีบังข้าวหลามมีขนม